สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Before the Match นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยก่อนเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ ก็เชลซีจะ บุกไปเยือนท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์นะครับ ผมก็เตะกันในคืนวันอาทิตย์รู้สึกจะ ห้าทุ่มครึ่ง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูเวลาเพื่อความชัวร์นิดนึงนะ ผมไม่แน่ใจว่า ห้าทุ่มตรงหรือ ห้าทุ่มครึ่งนะครับผมเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ อ่า โอเคใช่ ห้าทุ่มครึ่งนะครับผมนะก็ ถือว่าเป็นเกมเยือนเกมที่สองนะครับหลังจากที่เชลซี ต้องเล่นเกมเยือนในกลางสัปดาห์ก็คือเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมก็อย่างที่อย่างที่ได้ เห็นกันไปนะผมก็คือเชลซีก็บุกไปชนะถึง ห้าหนึ่ง เลยนะครับผมเกมนั้นก็ รู้สึกว่าทำให้แฟนเชลซีมันรู้สึก สบายใจมากๆนะครับ หลังจากที่ ฤดูกาลที่แล้วเราก็อย่างที่ทราบนะครับผมอย่างที่เห็นกันทุกๆคนนะครับก็คือ ช่วงเวลาแบบนี้ในฤดูกาลที่แล้วมันแทบจะไม่ค่อยมีเลยนะ นะครับผมก็ต้องยอมรับ ส่วนหนึ่งนะครับผมแต่ฤดูกาลนี้เนี่ยมันแตกต่างออกไปแล้วก็ ทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับผมก็แต่ว่าอาจจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เชลซีอาจจะยังไม่ ยังไม่เด็ดขาดมากขนาดเนี่ยแบบคือวิธีการเล่นอะไรเงี้ยคือ จะไปลุ้นแชมป์หรืออะไรแบบเนี้ยผมว่ามาเลสกาคิดถูกแล้วครับผมก็คิดในมุมเดียวกับเขานั่นแหละ นะครับนะครับผมที่ว่าที่ว่าแบบ คือจะพูดว่าลุ้นแชมป์เลยเนี่ย ถ้าแฟนเชลซีไม่ ไม่ไอ้นี่ทีมจนเกินไปนะครับผมไม่แบบ เวลาทีมผลงานประมาณนี้โอ้โหอัพ status อะไรกันแบบ อ่าตอนนี้หนาวใช่ไหมก็กำลังจะขึ้นไปหนาวหรืออะไรกลับมาแล้วนะอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบประมาณว่ามาเงียบๆอะไรอย่างนี้นะครับผมคือคนที่มันเป็นทีมอื่นอ่ะมันคิดอยู่แล้วครับว่าเอ้ยเชลซีน่าจะลุ้นแชมป์แต่ว่า เอาเป็นว่าถ้าเราดูจริงๆครับดูรายละเอียดเรา อย่าไม่ได้มองภาพรวมที่สกอร์เข้าใจปะ บางจุด บางอย่าง มันยังต้องปรับจริงๆนะครับผมที่จะแบบ คือผมอยากให้เชลซีมันเล่นได้เนียนกริบกว่านี้ ถ้าอยากจะลุ้นแชมป์นะครับคือมันละเอียดทุกทุกกระเบียบนิ้วเลยดีกว่า เพราะว่าอะไรครับมันก็จะเป็น ตัวแปรต้นที่ทำให้ทีมได้แชมป์เนี่ยเป็นปัจจัยที่แบบส่งผลให้ทีมได้แชมป์อ่ะ ผมเข้าใจว่าเออบางคนมันก็อยากได้แชมป์แหละแต่ใจลึกๆผมเลยนะ ฤดูกาลนี้ ถ้าแชมป์ไหนที่พอใจแล้วแบบ ดีใจสุดๆกับเชลซีคือแชมป์สโมสรโลกใช่ไหม พูดตามตรงนะครับ เออถ้าแบบ เอาเป็นว่าแบบฤดูกาลนี้มันแทบจะสวยหรูมากถ้าแบบสมมุติไม่ได้แชมป์อะไรเลยนะในประเทศสมมติอ่ะพรีเมียร์ลีกก็จบ top four ใช่ไหมสมมติไปเล่น ยู ซี แอล คอนเฟอเรนซ์ ไปไปมาๆไม่ได้นะครับ แล้วก็ เอฟ เอ คัพก็ไม่ได้ คาราบาวตกรอบไปแล้วใช่ไหมล่ะ คือแต่มันมาได้สโมสรโลกเนี่ยมันแทบจะแบบโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับว่าเนี่ยสิ่งที่มาเรสกาทำมาทั้งฤดูกาลมันมา ได้สรุปผลในช่วงที่แบบเนี่ยได้แชมป์ คลับเวิลด์คัพเออถ้ามันได้แชมป์นี้นะเว้ย สุดยอดเลยนะถ้าพูดตามตรงนะถ้าความรู้สึกผมนะเพราะว่า ถ้าอย่างถ้วยในประเทศเนี่ยอยากจะให้ลุ้น เอฟ เอ เพราะว่าผมสงสารเชลซีตรงที่ว่าเราเข้าชิงมาหลายครั้งเราไม่ได้เลย เข้าใจใช่ไหมครับเออเข้าใจความรู้สึกนั้นใช่ไหมเข้าชิงมา สองครั้งอ่ะ สามครั้งเลยมั้งนะครับผม เราไม่ได้อ่ะ เออมันมันน่าเจ็บใจเข้าใจไหม นะครับ เล่นกี่ทีก็แพ้นะเข้าชิงยังไงก็แพ้นะครับมันมันรู้สึกเจ็บใจอ่ะ นะครับแพ้ทั้งอาร์เซนอลแพ้เลสเตอร์แพ้ลิเวอร์พูลมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ นะครับมันก็เจ็บใจอ่ะเข้าใจไหมทีนี้ก็อ่ะผลจับฉลาก เอฟ เอ มาแล้วผลรอบแบ่งกลุ่มนะครับผมเพิ่งจับไปเมื่อคืนวานเลยนะ สำหรับฟุตบอลสโมสรโลกนะครับผมก็ เชลซีจะเจอกับทีมอย่างพาลเมรัสใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขออภัยนะฟลาเมงโกอ่าฟลาเมงโกคือ ถ้ามีนักเตะที่เราพอคุ้นหน่อยก็คือฟิลิเป้ลุยส์นะครับแบ็กซ้ายที่เคยอยู่กับเชลซีนะตอนที่อยู่ตอนที่ย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดนะครับผมฟิลิเป้ลุยส์นะแล้วก็เอสเพเรนทีมจากตูนิเซียนะครับผมแล้วก็เลออนคือชื่อมันยาวๆหน่อยแต่ผม อ่าอ่านว่าเลออนแล้วกันนะเพราะว่าตราสโมสรมันเลออนมันชัดมากก็คือทีมจากเม็กซิโกนะผมว่าทีมเนี่ยกับทีมฟลาเมงโกอ่ะ ผมว่าอาจจะต่อกร ค่อนข้างที่จะหนักๆแล้วกันนะแบบถ้า เป็นทีมที่แบบ อาจจะมาขึ้น ลุ้นเบียดกับเราอ่ะน่าจะเป็นสองทีมนี้เพราะว่าทีมจากตูนิเซียเนี่ยถ้าด้วยฟอร์มของเราเองก็ถ้าไม่ประมาทแล้วแบบเล่นด้วยฟอร์มของเราอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะชนะไม่ยาก แต่อย่างฟลาเมงโกกับเลออนคือเลออนเนี่ยถึงแม้ทีมเราจะไม่ได้รู้จักอะไรนะแต่ว่า คือมันทีมจากเม็กซิโกอ่ะ ฟุตบอลเม็กซิโกเนี่ยผม พอจะ รู้พอสมควรอ่ะ นะครับฟุตบอลเขาเนี่ย นะมันแบบ มันเป็นบอลสไตล์ผสมผสานอ่ะ เออ จะดุดันก็ดุดันจะเทคนิคก็เทคนิคนะครับสำหรับบอลของเม็กซิโกอ่ะ นะครับดังนั้นก็ไม่ควรประมาทส่วนฟลาเมงโกครับก็ ดีกรีก็นะทีมจากบราซิลทีมนี้มันก็ไม่ธรรมดาแล้วกัน นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะสำหรับฟุตบอลสโมสรโลกนะ ก็จะแข่งประมาณช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะครับผมนะก็ โทรฟี่มันสวยดีอะแล้ว ผมว่าแฟนเชลซีไม่ว่าจะในไทยและในต่างประเทศเนี่ย ก็คิดเหมือนกันนะครับว่าฝันเหมือนกันว่าแบบเออ อย่างน้อยถ้าได้ถ้วยเนี่ย เพราะเพราะอะไรรู้ไหมครับ เราไม่สามารถการันตีว่า พอจบทัวร์นาเมนต์ปี สองพันยี่สิบห้า อีกสี่ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะได้กลับไปเล่นอีกหรือเปล่า มันไม่มีการันตีครับ คือเราได้ได้มาเล่นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเป็นโชคเข้าข้างที่เขานับแชมป์ ยู ซี แอล ปีที่เชลซีได้ด้วย เออเข้าใจใช่ไหมครับเขานับ ถ้าไม่นับเนี่ยเชลซีไม่มีโอกาสได้มาเล่นนะครับผมพูดตามตรงแล้วผมพูดเสมอตอนต้นซีซั่น เชลซีมีมีมีฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกย้ำกี่ครั้งก็ย้ำอยู่ตลอดครับว่า นักเตะที่ มันต่อสู้แย่งตำแหน่งตัวจริงในตอนนี้ คุณยังพอมีเวลานะ คุณเร่งฟอร์มให้เต็มที่ เพื่ออะไรครับมันเป็นประโยชน์กับทีมเราไง นะครับมันเป็นประโยชน์กับทีมเรา ถ้านักเตะทุกคนมาเล่นดีผลประโยชน์มันก็อยู่ที่ทั้งแฟนบอลแล้วก็สโมสร แฟนบอลก็รู้สึก happy ไงส่วนสโมสรได้อะไรได้เงินไงครับ เล่นทัวร์นาเมนต์นี้เงินเยอะนะครับถึงแม้หลายๆคนจะบ่นเหลือเกินว่าโปรแกรมไม่น่าจะแข่งอะไรแบบนี้แต่เงินสูงมากนะครับเงิน ระดับร้อยล้านยูโรนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับรายการเนี้ย นะครับคือ มันเป็นช่วงเวลาที่ให้มาเลสกาปรับเปลี่ยนไปไงเข้าใจใช่ไหมครับปรับ เล่นแล้วก็ให้มันลงตัวที่สุด มันเหมือนการเตรียมทีมไปเล่นคลับเวิลด์คัพได้เลยนะครับ เออทีมทีมเนี้ย นะครับเพราะว่าทีมจากยุโรปมันก็จะมีประมาณแบบพวกดอร์ทมุนด์ใช่ไหมดอร์ทมุนด์แอตมาดริด อินเตอร์ เปแอสเช แอตมาดริดเรอัลมาดริดใช่ไหมแมนซิตี้เปแอสเชอะไรพวกนี้เนี่ย คือทีมเหล่านั้นมันมันแยกกับเราอยู่ไงแล้วก็เราก็ไม่รู้ไงว่าพวกนั้นเขาจะเข้ารอบมาสิบหกทีมหรือเปล่า นะครับเพราะมันมีทั้งหมดแปดกลุ่มนะสามสิบสองทีมนะครับแข่งกันก็ เหมือนฟุตบอลโลกเลยครับเอ่อต้องให้คำจำกัดว่าคำนี้เลยเหมือนฟุตบอลโลกทุกอย่างเลย นะครับ ก็ประมาณนั้นสำหรับเรื่อง ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับก็ คือในใจเล็กๆอยากได้นะพูดตรงๆนะ ก็อ่ะเราไปพูดถึงเกมวันอาทิตย์นะครับที่จะบุกไปเยือนที่สเปอร์นะลอนดอนสเตเดียมอ่าสเปอร์ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับ ผมถือว่าถึงแม้เกมในพรีเมียร์ลีกที่เตะไปในค่ำคืนวันพฤหัสที่ผ่านไปเนี่ยสเปอร์จะแพ้บอร์นมัธนะครับแล้วก็เสียเบนเดวิสไปแต่ว่า เห็นข่าวแวบๆอยู่นะว่าเหมือนน่าจะได้คริสเตียโรเมโรกลับมาช่วยทีมนะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนสเปอร์มีปัญหาในเรื่องเกมรับ นะครับเพราะว่าฟันเดอร์เฟนก็ลงไม่ได้ใช่ไหมนั่นแหละแล้วก็ มีปัญหาเรื่องเกมรับนะครับแต่ว่าถ้าได้โรเมโรมาคงจะเข็น เพราะว่ามันเหลือแค่สองวันเองเห็นไหมศุกร์เสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ก็เตะแล้วนะครับเหมือนเข็นลงนะครับผมสำหรับคริสเตียโรเมโร แล้ว ผมก็เลยบอกว่าเกมเนี้ย สุ่มเสี่ยง มากๆแล้วกัน ถ้าเรายังเล่นละหลวมเหมือนตอนเจอเซาแฮมป์ตัน คือทำไมผมถึงพูดคำนี้ว่าละหลวมคือถ้าวันนั้นเซาแฮมป์ตันมันดีๆอ่ะก็แบบได้ได้จบสกอร์ดีๆหน่อยก็อาจจะ ยิงเชลซีได้มากกว่าหนึ่งลูกอ่ะเข้าใจใช่ไหมครับ แต่ว่ามันไม่ใช่วันของเขาส่วนเกมกับแอสตันวิลล่าถ้าโอเลวัตกินมันผีเข้าขึ้นมา top form ขึ้นมา นึกสภาพครับว่าวันนั้นเราจะมีเราจะได้ clean sheet หรือเปล่า เห็นไหม ทุกอย่างมันมีปัจจัยหมดครับเรามองฟุตบอลโดยรวมแล้วดูปัจจัยในเกมด้วยสถิติขึ้นมาอะไรต่างๆคือมันแค่บทสรุปทำให้เราเห็นภาพรวม แต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆในเกมเห็นไหมเนี่ยจังหวะต่างๆมาซานเชสพลาดอย่างเงี้ยแล้วโอเลวัตกินมันยิงเบาแล้วมีอยู่จังหวะนึงหลุดไปแล้วยิงเบาเห็นไหม คือลองคือแฟนเชลซีพอเราดูปุ๊บนึกภาพสะท้อนไปอะครับลองกลับกัน ว่าลูกนั้นถ้ายิงเข้าไป หน้าตาเกมมันจะออกมาแบบไหนอีก เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยสเปอร์เล่นไม่ดีมาหลายนัดเนี่ย เกมกับเชลซีเขาถึงเขาถึงเน้นอ่ะผมเชื่อเลยแล้วเขาจะไล่แบบ press เต็มที่มากสำหรับสเปอร์ไล่บีบไล่ press คือถ้าเมื่อวานอ่ะไม่ไม่ตกเป็นรองบอร์นมัธผมว่านักเตะอย่างซอนฮึนมิน อะไรพวกเนี้ย หรือใครก็แล้วแต่ที่ลงมาตัวสำรองของเขาอ่ะเขาพยายามจะเก็บตัวจริงไหมนะครับเก็บไว้อ่ะแบบเก็บบางคนไว้เพื่อไว้เจอสเปอร์ไอ้เพื่อไว้เจอเชลซีแต่กลายเป็นว่า พอเขาตกเป็นรองเนี่ยโดนนำไปแล้วเนี่ย เขาก็ต้องส่งลงมานะครับก็ ถือว่า เชลซีได้ข้อได้เปรียบแค่ข้อเดียวก็คือความสมบูรณ์ของทีม กับ สภาพร่างกายที่ดูดีกว่า นิดนึงนะครับแต่พอลงไปในสนามแล้วทุกอย่างไม่มีคำว่าได้เปรียบเสียเปรียบครับสเปอร์เล่นในบ้านนะครับ ถ้าเชลซีเล่นในบ้านผมยังมองมุมที่ว่าเออชนะไม่น่าจะ ผิดคาดอะไรมากคืออาจจะ อึดอัดหรืออาจจะชนะได้ยากแต่ว่าชนะได้แต่การไปเยือน ซิตี้ก็พังมาแล้วนะครับเห็นไหมซิตี้ก็พังมาแล้ว นะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่าประมาท แค่นั้นเลยครับไม่ประมาทเล่นอย่างละเอียดรัดกุมแล้วเน้นทุกจังหวะเลยดีกว่า นะครับ นะอ่ะโอเคเดี๋ยวฟังบทสัมภาษณ์นะของเอนโซมาเรสกาเขาพูดเอาไว้ก่อนเกมนะครับ ก็เรื่องของ อาการบาดเจ็บของของทั้งโฟฟาน่าแล้วก็ลิสเจมส์มาเรสกาบอกว่าทั้งคู่ดีขึ้นอาการค่อยๆดีขึ้นทีละน้อยนะครับส่วน มูดิกเนี่ยไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองก็คือเขาป่วยนะครับผมก็ยังไม่หายนะยังป่วยอยู่ส่วนคนอื่นก็โอเคทั้งหมดนะครับสบายดีกันหมดนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องการลุ้นแชมป์นะมาเรสกาบอกว่าก็ดีใจกับแฟนบอลมากนะเพราะว่า พวกเขาสมควรจะได้มีเวลาช่วงแบบช่วงเวลาแบบนี้บ้างพวกเขาสามารถวาดฝันได้เราดีใจมากครับเราทำงานทุกวันเพื่อให้พวกเขามีความสุขและภูมิใจกับนักเตะของเรา ตัวผมพูดไปหลายครั้งแล้วว่าเราไม่คิดว่าเราจะอยู่ในจุดตรงนั้นในการลุ้นแชมป์นะครับ หรือพร้อมที่จะแข่งขันกับอาร์เซนอล ลิเวอร์พูลแล้วก็แมนซิตี้นะครับ ส่วนจำนวนประตูที่ทำได้นะครับมาเรสกาบอกว่า นอกจากเรื่องการยิงประตูแล้วเนี่ย ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ควรทำนะครับควรพัฒนาขึ้นนะไม่ใช่แค่การยิงประตูเท่านั้นคุณต้องไม่เสียประตูด้วยในส่วนเกมรับเราทำผลงานได้ค่อนข้างดี ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ มาเลสกาเขาก็พูดถึงเรื่อง ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะก็มี ประมาณว่าแบบ นักข่าวถามนะครับมาเลสกาบอกว่ามันไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่พูดนะ แต่หลายครั้งที่เราพูดว่ามันเป็นเกมที่มันเยอะที่มันเยอะมากมีเกมอีกมากมายนะเราจะต้องมาดูกันว่าเราจะไปถึงเป้าหมายได้อย่างไรเราเตรียมแล้วเราจะเตรียมตัวกันอย่างไรคือมันต้องดูอีกทีเพราะว่าตอนนี้มันเดือนธันวาคมอยู่ยังไม่เข้าเดือนยังไม่เข้าปีสองพันยี่สิบห้าเลย ครับผมแล้วก็ มัน มันไม่รู้จะคิดยังไงเข้าใจไหมแบบ ว่าเออเนี่ยเดี๋ยวฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพใกล้เข้ามาแล้วคือมันยังไม่ถึงไงเพราะว่ามันเราต้องดูในลีกก่อนไงโฟกัสในลีกโฟกัส ทัวร์นาเมนต์ที่อยู่ในมือตอนนี้อย่าง เอฟ เอ คัพกำลังจะมาคอนเฟอเรนซ์อะไรพวกนี้ก็คือเอาตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วค่อยไปคิดเรื่อง อ่า World Cup World Cup คือนักข่าวเขากังวลไงว่าแบบเอ้ยมันจะส่งผลอะไรไหมกับ การเตรียมทีม pre-season อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับปัญหาเรื่องนักเตะเจ็บของสเปอร์นะครับมาเลสกาบอกว่า คือ เราพยายามหา ประโยชน์จากทีมอื่นเสมอคือแบบ หาให้หาหาว่าเอ้ยจะ ทีมอื่นมันประสบปัญหาแบบนี้มันจะเป็นประโยชน์กับทีมเรายังไงประมาณแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทีมอื่นหรือนักเตะในแผนเกมรับของสเปอร์ก็ตามนะแน่นอนว่าผมคิดว่าโรเมโรน่าจะกลับมาได้ดังนั้นเนี่ยเขาจึงสามารถเป็นทางแก้ปัญหาของของพวกเขาได้ประมาณนี้นะครับ มาเรสกาพูดถึงสิ่งที่เขาพูดความเห็นกับมาดูเอเก้นะที่อย่างเกมที่แล้วก็คือเขา อาจจะดูไม่ค่อย happy เท่าไหร่ใช่ไหมนะผมก็ เขาบอกว่า โดยรวมแล้วเนี่ยเขาเริ่มต้นได้ดีกับเรา แต่บางครั้งเนี่ยเขาหลุดฟอร์มไปบ้างบางครั้งก็ไม่เขาไม่ได้หลุดฟอร์มในแง่ของตัวเลขนะ นะครับผมเขากำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากเมื่อเราขอให้เราให้เขาว่าเล่นเกมรับและกดดันคู่แข่งเนี่ยเขาก็ทำได้ดีมากเหตุผลที่ผมพูดแบบนั้นเมื่อวันก่อนก็เพราะผมต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา และวิธีที่จะทำได้ก็คือผลักดันเขาเมื่อเขาดูผ่อนลงมาแบบฟอร์มมัน drop ลงมาเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องครับผมพยายามสนิทสนมกับนักเตะเมื่อคุณอยากเป็นเพื่อนกับเขาเมื่อ ประมาณว่าแบบเขาพูดจา เหมือนเมื่อคุณพูดจาไม่ค่อยดีกับเพื่อนอ่ะ เขาก็ดูไม่ค่อยพอใจแล้วก็เขาก็ต้องรู้ว่าสิ่งที่พูดนั้นอ่ะเป็นเพราะว่าคุณอยากดูแลเขาคือ การใช้วิธีการพูดหรือคำพูดอะไรประมาณนี้นะครับคือเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของมาเรสกาแหละที่เขาพยายามจะทำตัวสนิทสนมกับนักเตะนะครับผมเป็น friendly เป็นกันเองนะครับเวลาซ้อมหรืออะไรเงี้ย แล้วก็เขาบอกว่า นักข่าวเขาถามเกี่ยวกับ การ รักษา การทำให้นักเตะมีความสุขเนี่ยคือแบบรักษายังไงเออประมาณว่าแบบทำยังไงที่จะรักษาไอ้ให้นักเตะเราเนี่ยดูมีความสุขอยู่อะไรประมาณนี้นะมาเรสกาบอกว่า ก็พยายามที่จะมีปฏิสัมพันธ์ใกล้ชิดกับนักเตะนะผมคุณจะได้เห็นคุณจะได้เห็นเลยว่าที่เลสเตอร์ผมก็มีความสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมกับนักเตะผมรักพวกเขานะผมกำลังพยายามทำแบบเดียวกับที่นี่ปัญหาคือหากคุณพูดอะไรบางอย่างที่พวกเขาไม่ชอบเนี่ยพวกเขาก็จะคิดว่าคุณไม่อยาก ไม่อยากให้พวกเขาใกล้ชิดด้วย นะครับผม สิ่งเดียวกันนี้คือเกิดขึ้นกับลิสเจมส์ครับก็ตอนที่เขาเป็นกัปตันทีมคือเรียกร้องให้ลิสเจมส์แสดงภาวะผู้นำนะ แล้วก็และเมื่อผมพูดถึงความเป็นผู้นำเนี่ยผมต้องการให้เขาพัฒนา และก็เหมือนกับมาดูเก้ที่ไม่มีอะไรแตกต่างกันก็คืออยากจะให้นักเตะมันพัฒนานะผมไม่ได้แบบว่าพูดใน ในสิ่งที่แบบ บั่นทอนจิตใจหรือคล้ายๆแบบว่าพูดในแง่ไม่ดีคือ ในแง่ผมคือกระตุ้นนะใช่ไหมครับเออนั่นแหละคือสิ่งที่มาเรสกาเขาพยายามจะสื่อประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าผู้รักษาประตูเบอร์หนึ่งนะเป็นใครเขาก็บอกว่าโรเบิร์ตซานเชสนะครับผมนะจำไว้นะ เขาพูดประโยคนี้นะอ่า เรื่องความไม่แน่นอนของฟอร์มทีมสเปอร์นะครับผม มาเรสกาบอกว่าพวกเขามีนักเตะที่ดีมากและมีผู้จัดการที่ดีมากเช่นกันนะครับผมไม่รู้ว่าพวกเขามีปัญหาอะไรนะแต่พวกเขาก็เป็นทีมที่ยอดเยี่ยมคุณก็เห็นผลงานแล้วสองสัปดาห์ก่อนพวกเขาเอาชนะแมนซิตี้ได้ดังนั้นเนี่ยพวกเขาจึงเป็นทีมที่ดีมากๆแล้วก็ เรื่องของฟอร์มเอนโซเฟรนเดสครับที่ดีวันดีคืนใช่ไหมช่วงนี้นะมาเรสกาบอกว่าเขาพัฒนาขึ้นมากโดยเฉพาะในแง่ของความเข้าใจเกมการยืนตำแหน่ง นี่คือสิ่งที่เรา ต้องการจากนักเตะในแนวรุกเขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่สามารถทำได้ดีกว่านี้แต่ไม่ใช่แค่ตัวเขาเองนะรวมไปถึงนักเตะทุกคนในทีมด้วยนะครับ แล้วก็ไกไซโดนะคือการจับเขาไปยืนแบ็คขวาในเกมกับวิลล่านะนักข่าวก็ถามนะมาเรสกาเขาบอกว่า นั่นคือสิ่งที่อยู่ในใจเรามาตั้งแต่วันแรกครับเนื่องจากลาเวียได้รับบาดเจ็บและมีเอนโซอยู่เราก็เลยให้เขาไปเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับเราส่งเขาไปเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยในเกมที่แล้วเนี่ยแล้วเรา คงจะได้เห็นเขาเล่นในตำแหน่งนั้นในอนาคตแน่นอนว่าอาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมก็คือเหมือนกับว่า หาวิธีในการรองรับปัญหาที่จะเกิดขึ้นอ่ะก็โอเคนะที่คิดประมาณนี้นะคิดหลายๆอย่างแบบบางทีขาตัวนี้ตัวนี้เจ็บเรื้อรังก็ให้คนนู้นสลับกันไปสลับกันมานะครับผม เอ่อเรื่อง งานนะครับผม เอ่อ เรื่องอ่าผมผมข้ามประเด็นหนึ่งไอ้ไกเซโดใช่ไหมเรื่องตำแหน่งแบ็คขวาแล้วก็คล้ายๆว่าเกมกับสเปอร์เนี่ยจะเป็นจะเป็นจุดที่อ้างอิงถึงได้ไหมอ่าอาจจะแบบส่งไกเซโดลงตำแหน่งนี้อีกรอบไหมอะไรแบบนี้ครับมาเลสกาเขาบอกว่า ก็ถือว่าทุกเกมเป็นข้อมูลอ้างอิงของเรานะครับเราพยายามทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นในทุกๆเกมข้อมูลอ้างอิงของเราคือการเซสชั่นคือ session การซ้อมในแต่ละวันเราสามารถเห็นได้ชัดเจนว่านักเตะมีความสุขและสนุกสนานกับเกมนั้นๆ ทุกเกมคือบททดสอบสำหรับเรานะครับแล้วก็ความแตกต่างงานที่เลสเตอร์กับเชลซีนะครับ กับตอนเนี้ยกับเชลซีตอนนี้มาเรสกาบอกว่าผมมองมันด้วยวิธีเดียวกันนะนั่นคือโฟกัสที่ทีมว่าเราจะช่วยพวกเขาและพัฒนาทีมได้อย่างไร ผมมองว่ามัน ผมมองมันแบบนี้ด้วยวิธีเดียวกับที่ผมมองกับที่เลสเตอร์นั่นคือพัฒนานักเตะและ ทีมไม่มีอะไรมากกว่านั้นผมได้เงินจากตรงนี้นะครับ เวลาที่เขาจ้างนะก็คือ นี่แหละคือสิ่งที่แบบทำให้เขาได้เงินมาประมาณนั้นนะครับผมไม่มีอะไรมากกว่านั้นผมใช้เวลาหลายชั่วโมงเนี่ยคิดหาวิธีที่จะช่วยนักเตะพัฒนาขึ้นนะครับผม แล้วก็ อย่างที่บอกไปตอนต้นเลยนะอ่านนักข่าวก็ถามประเด็นไอ้เรื่อง pre-season เพราะว่า อย่างที่เข้าใจครับสโมสรโลกมันจบประมาณกลางๆกรกฎาคมประมาณนี้คือแข่งเกือบเดือนอ่ะนะครับผมก็มันมีผลแน่ๆกับ pre-season แล้วช่วงเปิดฤดูกาลที่ มีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่แบบเชลซีกับแมนซิตี้เขาแบบเรียกร้องให้แมนอ่าพรีเมียร์ลีกเนี่ย คล้ายๆแบบปรับเวลาการเปิดฤดูกาลนิดนึงเพื่อ ให้ทั้งสองทีมเนี่ยได้พักกันหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเวลาเริ่มต้นซีซั่นมันรู้มันรู้สึกว่าจะเสียเปรียบกับทีมอื่นประมาณนี้ครับผม อ่ามาเลสกาเขาพูดว่า ผมทราบเรื่องรอบแบ่งกลุ่มเมื่อวานนะการจับฉลากผมไม่รู้ว่าเราจะเริ่มตรงไหนดีผมยังไม่รู้เลยนะเมื่อเราเริ่มแข่งในเดือนมิถุนาหรือเมื่อเราอยู่ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยผมจะคอยดูในตอนนั้นดีกว่านะผมจะคอยดูในช่วงเวลานั้นคือจะคิดตอนนั้นดีกว่าแต่ตอนเนี้ยมันยังผมยังไม่รู้อะไรนะครับ แล้วก็เรื่องที่มาเลสกาบอกว่าทีมเล่นได้ไม่ดีในเกมล่าสุดเขาก็บอกว่าผมรู้สึกไม่ค่อยพอใจในช่วงสิบห้าหรือยี่สิบนาทีแรกเพราะเรากดดันแบบผิดวิธีจนกระทั่งเราได้ประตูแรกหรือประตูที่สองเนี่ยผมเรียกนักเตะบางคน บางคนมาที่ไปที่มามาที่มานั่งสำรองนะครับก็คือซุ้มมานั่งสำรองของเชลซีอ่ะแล้วก็เรียกมานะครับตัวจริงอ่ะที่อยู่ในสนาม เราจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวครับถ้าคุณไม่กดดันเซาแธมป์ตันแบบตัวต่อตัวเนี่ยเราจะเจอปัญหาในการแย่งบอล เรายิงได้ห้าประตูและน่ายิงได้มากกว่านี้แต่เราพอใจมากที่ยิงได้ห้าประตูแล้วก็ปิดท้ายเรื่อง คิดว่ามันเหนือความคาดหมายไหมกับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้กับเชลซีนะมาเลสกาบอกว่าแน่นอนว่าผมพูดในแง่ของคะแนนและวิธีที่เราต้องการเล่นและตอนไม่มีบอลผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเราจะมาถึงช่วงเวลานี้แต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับผมเออ ก็คือปรับปรุงกันไปครับก็คือแบบ อาจจะ อาจจะผิดคาดไปเยอะก็จริงนะแต่ว่า ถ้าในแง่แบบ จะ เกินความคาดหมายเหนือขึ้นไปคือแบบมันลุ้นแชมป์อ่ะมันเล่นแล้วแบบมันมีโอกาสลุ้นแชมป์คือถ้าจะพูดนะครับคือเราต้องผ่านสักเดือนกุมภาไปแล้วอ่ะ ผมมอง timing เวลาแบบนี้เพราะว่าธันวามกรากุมภาเนี่ย เป็น timing ที่สำคัญที่เอาไว้โกยแต้มสามเดือนนี้ผมมองนะเป็น timing คือช่วงแรกเนี่ยสิงหาใช่ไหมการสิงหากันยาตุลาเนี่ยสามเดือนเนี้ยพฤศจิกาเนี่ยอาจจะไม่ต้องนับนะครับคือช่วงสามเดือนแรกคือมันเหมือนกับว่าการออกสตาร์ทหรือบางทีม ได้ผู้จัดการทีมคนใหม่คือมันเป็นช่วงลอง ครับผมแบบเวลาในการลองอะไรต่างๆนะครับแต่ว่า ถ้าคิดลึกลงไปก็คือเก็บคะแนนได้ด้วยอาจจะดีมากนะครับ แต่พอไอ้ช่วงสำคัญที่เก็บแต้มคือมันอยู่ช่วงพฤษภาธันวามกราแล้วก็กุมภาพันธ์ เออช่วงนี้แหละ มีนากับเมษามันเหมือนกับว่าเป็นการใกล้จะเข้าเส้นชัยอ่ะคือสมมติถ้าแข่งรถเนี่ยคือรอบสุดท้ายเลย นะครับเออมีนาเมษาเนี่ยรอบสุดท้ายแล้วส่วนพฤษภามันทุกอย่างมันชัดแล้ว ว่าใครจะเป็นแชมป์ใครจะได้ที่สองที่สามที่สี่มันชัดแล้ว มันอาจจะมีบางครั้งบางซีซั่นที่แบบอาจจะ ลุ้นกันจนนัดสุดท้ายก็มีนะครับแต่ว่าไทม์ timing ที่ผมมองไว้อะคือช่วงนี้แหละ ที่แบบพยายามจะต้องโกยแต้มให้ได้นะครับผมนะ เพราะว่ามันจะส่งผลทั้ง ช่วงท้ายแล้วก็ช่วงเล่นในช่วงมีนาเมษาประมาณนี้นะครับอ่ะประมาณนี้สิ่งที่มาเลสกาพูดเอาไว้ก่อนเกมไปดูรายชื่อนะ เชลซีมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมผู้สาบตัวโรเบิร์ตซานเชสแล้วครับแนวรับก็ อาจ อาจจะเป็นกุสโตลงต่อนะครับผมแต่เกมที่แล้วผม ผมต้องย้อนดูนิดนึงนะว่า ใครลงตัวจริงนะเดี๋ยวผมย้อนดูนิดนึง อ่ากุสโตใช่ไหมอ่าตอนนั้นคือแบ็กซ้ายแบ็กขวา ก็มีโอกาส เป็นสองคนนี้ก็ได้ครับกุสโตกับคูคูเรย่าแต่เซนเตอร์อาจจะเป็นโควิลกับบาเดียชิล แต่ใจผมไม่อยากให้โทซินครับลงสนามอะไรแบบนี้ครับคือ จะแล้วแต่ครับเท้าซ้ายทั้งคู่เท้าขวามันก็อาจจะไม่มีผลอะไรมากแต่ว่ามิติการส่งบอลอะไรเงี้ยเออ นะครับ ก็แล้วแต่นักเตะนะครับแต่ว่า ถ้าใน แง่ของสามคนอ่ะบาเดียชิลโทซินและก็ดีซาซี่ถ้าอยากให้เลือกลงอ่ะนะในใจผมถ้าเป็น เกมที่แบบเรามี option อ่ะ ที่จะต้องส่งบอลอ่ะผมว่าเอาโทซินนะครับ แล้วก็ดีซาซี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันแต่ว่า อาจจะ drop ๆลงไปจากฤดูกาลก่อนนู้นนะครับผมที่เขาเล่นดีๆนะตอนดีซาซี่กองกลางก็ไกเซโดกับเอนโซแนวแนวรุกสามคนก็มาดูเก้พาวเมอร์เนโต้หน้าเป้าเป็นแจ็คสันนะครับ อาจจะมีโอกาสลุ้นนะสำหรับเจดอนซานโชเพราะว่า เกมที่แล้วเนี่ย รู้สึกว่าไม่ได้ลงเป็นตัวจริงนะ อ่าไม่ได้ลงเป็นตัวจริงไงเจดอนซานโชนะครับเนโต้มีชื่อเป็นสำรองแต่ว่าไม่ได้ลงเลยสักนาทีเดียว นะครับก็คือตัวซานโชว่าอาจจะเป็นแบบซานโชพาลเมอร์เนโต้แล้วก็หน้าเปาแจ็คสันมีโอกาสนะครับอยู่ที่เกมคือมาเลสกาไม่ได้แบบว่า fix ตลอดนะว่าสิบเอ็ดตัวเล่นตัวจริงจะต้องชุดนี้ตลอดเวลา เออไม่มีทางเนี่ยครับมันจะไม่ fix เลย นะครับ คือมันเป็นไปแล้วแต่เกมจริงๆก็ ผมว่า เขามีจุดเด่นตรงนี้แหละสำหรับเอนโซมาเลสกาที่แบบพยายามหมุนเวียนอ่ะพยายามเอาตรงนี้ลงเอาตรงนี้แก้ตรงนี้อะไรแบบนี้บางทีอาจจะเห็นไกเซโดไม่เล่นแบ็คขวาก็ได้อย่างเกกับวิลล่ามันก็ไม่แน่แต่ว่าผมมองว่า เกมแบบนี้กับสเปอร์ไม่น่าเอามาใช้ เจอกับสเปอร์เนี่ยไม่น่าเอามาใช้นะ ผมมองอย่างนี้นะเพราะว่าสเปอร์เนี่ย คูลูเซฟสกี้ซอนฮึนมิน อะไรพวกเนี้ย หรืออย่างแบรนดอนจอห์นสันอย่างเงี้ยอะไรพวกเนี้ย คุณเราอย่าไปประมาทเขานะ เออ อูโดกี้อะไรพวกเนี้ยเนี่ยไอตัวเปโดปอโลที่เติมเนี่ยอะไรเงี้ยเนี่ย นะครับคือถ้าเราเอาอยู่เนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาครับ เท่าที่ผมดูฟอร์มสเปอร์นะแบบถ้าเราเอาอยู่อ่ะ มันก็จะไม่มีปัญหาเกมรุกเขาอ่ะคือเขาจะดันสูง นอกจากว่าเชลซีโดน press หนักๆแล้วเราแกะ press ได้ในคือในวันนั้นเนี่ยทุกคนเข้าฟอร์มตรงที่ว่าแบบ ส่งบอลแม่น ไม่เสียง่าย นะครับนี่คือปัจจัยสำคัญผมมองงี้เลยนะ เพราะว่าคนอื่นของสเปอร์เนี่ยคนที่จะแบบว่าชี้ชี้ขาดของเกมคือเจมส์แมดดิสัน นะครับเพราะว่า ผมอ้างอิงจากเกมกับแมนซิตี้แล้วกันที่อันตราย นั่นแหละเจมส์แมดดิสันมันคอยทำเกมอยู่ด้านหลังสามคนข้างบนอย่างซองฮึนมินโซลังเก้แล้วก็จอห์นสันอย่างเงี้ย อ่าอย่างหรือคูโรเซฟสกี้ถ้าแบบสอดแทรกอะไรอย่างงี้นะ คือแบบเป็นตัวที่แบบผมมองว่า จังหวะเดียวของเขาในการจ่ายบอลอาจจะสำเร็จโทษเชลซีก็ได้ หรือยิงไกลหรือฟรีคิกเนี่ย นะครับที่จะเผด็จศึกเชลซีสำหรับสเปอร์ ลูก set play หรือโดยเฉพาะฟรีคิกที่เจมส์แมดดิสันยิงเองเนี่ย ระวังจะสำเร็จโทษเชลซีก็เป็นได้นะถ้าไม่ระมัดระวังหรือเสียฟาวล์บ่อยๆในระยะที่มันอันตราย ถ้าเชลซีไม่แจกไม่อะไรเนี่ยคือไปสเปอร์แล้วเสมอเนี่ยผมไม่เสียหายเลยนะผมพอใจเลยนะ ถ้าไม่แพ้เขาเนี่ย นะครับคือเกมใหญ่ผมยังไม่ค่อยมั่นใจกับสิ่งที่มาเลสกากำลังทำอยู่แบบยังไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่าด้วยนักเตะเราอะเข้าใจไหม คือผมไม่ค่อยไว้วางใจนักเตะมากขนาดนั้นเวลาเล่นเกมใหญ่ แล้วไม่รู้ว่าเกมนี้โคพาลเมอร์จะเงียบหรือเปล่าผมขอภาวนาแค่ว่าอย่างเงียบ ต้องโดดเด่นหน่อยอะไรแบบนี้นะครับผมหรือใครก็ได้แนวรุกที่มันโดดเด่นขึ้นมาแล้วโคพาลเมอร์เป็นคน assist เป็นผู้ปิดทองหลังพระในเกมอย่างแท้จริงคือแบบ มีจังหวะชี้ขาดเลยอะไรเงี้ยนะครับที่แบบจ่ายบอลจังหวะเดียวแล้วทำให้เชลซีได้ประตูอะไรแบบนี้นะครับผมผมหวังให้โคพาลเมอร์เป็นแบบนั้นนะนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันคือหวังว่าไม่แพ้ในเกมการบุกไปเยือนสเปอร์นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับในช่วง Before the Match ยังไง ก่อนจากไปนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กช่องนี้ครับก็ตอนนี้เป็นช่องเล็กๆที่ถึงหลักพันซับแล้วนะก็ขอบคุณมากๆนะครับผมถ้าใครใจดีส่ง Super Thanks มาได้นะครับผมก็ ทาง คอมเมนต์อะไรเงี้ยครับส่ง Super Thanks มาได้นะครับผมก็จะขอบคุณมากๆครับในการ donate อะไรแบบนี้นะเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับผมนะก็ อยากมี บางอย่างที่เราจะอาจจะมาอัพคอมพิวเตอร์อะไรแบบนี้นะอัพอุปกรณ์อะไรแบบเนี้ยนะก็ฝากไว้ด้วยนะถ้าใครใจดีครับช่วยกัน donate มานิดนึงละกันนะครับผมถ้า คือแล้วแต่สมัครใจนะไม่ได้บังคับอะไรนะก็ไม่ใช่ว่าแบบหน้าเงินขออะไรไม่ใช่ครับก็คือแบบ เป็นการขอบคุณละกันนะผมแทนการขอบคุณสำหรับ แฟนเชลซีที่แบบเออเนี่ย donate มาเพื่อแบบให้กำลังใจอะไรแบบนี้นะแล้วก็ประมาณนี้ก็ขอขอบคุณมากๆล่วงหน้านะถ้า มีใครทำอะไรแบบ ส่ง Super Thanks มาอะไรแบบนี้ ครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้ใน ช่วง BeforeTheMatch นะเกมที่เชลซีจะบุกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผม ที่จะเตะกันในคืนวันอาทิตย์นะครับผมเวลาห้าทุ่มครึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ